อ๋อจะเปิดเปิดเปิดจริงเลยใช่ไหมโอเค
นั่งไหมคะหรือว่าต้องเดินเข้าไป
เอาเอาสไตล์ไหนครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินเข้าพิธีกรนั่งอยู่แล้วหรือยืนหรือเชิญเข้ามา
นั่งครับนั่ง
นั่งอยู่นะครับแล้วแขกรับเชิญนั่งอยู่เลยป่ะ
นอนได้ไหมนอนต้อนรับ
ได้ได้ได้ครับได้
สวัสดีครับ
อ๋อโอเคได้ได้
ก็รอสู
เพื่ออะไรเนี่ย
อ่ะเอาเพลงแนวไหนครับเดี๋ยวผมจะได้บรีฟให้
แขกรับเชิญไปนั่งล่างคะ
เอาลูกทุ่งครับลูกทุ่ง
ในฐานะโปรดิว ลูกทุ่งสามช่าอย่างนี้
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ครับ
ตึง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 
ไหวไหม เตรียมแข็งเตรียมแข็ง
นั่งคุยกันแปลกๆนี่นะ
พร้อมยัง พิธีกรพร้อมยังพยายามอย่าถือบทมันตลกมากครับ เอามาแบบดูเวลาช่วงนี้มันลืมๆอะไรอย่างนี้แต่มาถืออ่านไม่ดีครับ พร้อมไหมครับ โอเคนักดนตรีพร้อมไหมครับพิธีกรพร้อมนะครับ พร้อมห้าสี่สามสองคิว
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วครับกับรายการคุยกับปอหล่อที่สุด <laughs> อยากจะบอกนะครับว่าสัปดาห์นี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับผม เพิ่งผ่านเวที True Academy Fantasia ซีซั่นที่ เจ็ด มาหมาดๆสดๆร้อนๆเลยครับ ขอเชิญพบกับ น้องปั๊มนางสาวประวัติรัตน์กิติมงคลเลิศครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องปั๊มอ๋อพี่เพิ่งเคยเจอตัวจริงสวยมาก
สวัสดีค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
เป็นพิธีกรทุกรายการมันชอบ
หุ่นดีมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แตะเนื้อต้องตัวแขกรับเชิญแล้วกันว่า
โอ้ <laughs> มาถึง พี่อยากมีคำถามเล็กๆน้อยๆถามถามน้องปั๊มนะครับ
ค่ะ
ห้าคำถามโอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่า คำถามแรก ต้องถามก่อนว่ารู้สึกยังไงกับรางวัลที่ได้ที่หนึ่งของ เอ เอฟ เจ็ด ซีซั่นนี้ครับแล้วก็ อยากถามว่าถึงฝันของน้องปั๊มจริงๆหรือยังอ่า
อืม ขอตอบคำถามที่สองก่อนได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
ก็ถามว่าถึงฝันหรือยังนะคะ ก็ จริงๆแล้วมันก็เป็นการที่เราก้าวเข้ามาในส่วนที่เราฝันเอาไว้แต่ว่า
ครับ
น้องปั๊มเนี่ยอยากถ้าอยากจะไปให้สุดๆจริงๆเนี่ยคืออยากไปโกอินเตอร์ที่เมืองนอกค่ะ
อ๋อ เป็นความฝันของเด็กผู้หญิงตัวหนึ่งเฮ้ยคนหนึ่ง
อืม อุ๊ย
เฮ้ยจะพูดว่าขอโทษนะครับเป็นความฝันของ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอะไรอย่างนี้อ่า
คนหนึ่ง อ๋อ โอเคค่ะ ให้อภัยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ เอาเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะคะ
รู้สึกยังไงกับ ชนะ เอ เอฟ เจ็ด คราวนี้ครับ
อ๋อ ก็ ก็ รู้สึกดีค่ะ อยากจะขอบคุณรายการค่ะ ที่ให้โอกาสเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งได้เข้ามาประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
เล็กเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ตัวเล็กค่ะ ตัวเล็กที่สุดในบ้านแล้วค่ะถ้าคอยดูก็จะเห็น
ใช่ครับใช่พี่พี่คิดเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ ได้ได้ข่าวว่าน้องปั๊มเสียงดีมาก อยากให้จะโชว์โชว์เพลงที่แบบมั่นใจที่สุดเพลงหนึ่งที่คิดว่าแบบอ้าวฉันนี่แหละอะไรเงี้ยโชว์ท่อนหนึ่งได้ไหมครับ
ท่อนเดียวเองเหรอคะ
ได้ครับ
<laughs> ทำไมมันน้อยจัง
อ่าทั้งเพลงเลยก็ได้ครับถ้าจะถ้าจะร้องเดี๋ยวพี่นอนหลับ
<laughs> โอเคค่ะ
เชิญครับ
ร้องเลยนะ
น้องตีเล่นได้ทุกเพลง
ตอนตีจัดมาเลยค่ะ
ดนตรีครับ music เพลงอะไรเนี่ย
ความรักของพี่เกิดที่เซเว่นอีเลเว่นโอ้แม่เนื้อเย็นและจะหัวใจ
อะไร
โอเคเหรอ
เป็นแนวที่น้องปั๊มถนัดที่สุดใช่ไหมครับ มาถึงคำถามต่อไปเลยกัน ทุกคนที่ดูทางบ้านนะครับ จะเห็นน้องปั๊มจะวนเวียนอยู่แถวห้องครัวครับ
อ๋อค่ะ
คือห้องครัวนี่เป็นที่บ้านหลังที่สองของน้องปั๊มเลยก็ว่าได้ใช่ครับ
โอ้ยกำลังจะบอกเลยค่ะ
คือน้องปั๊มรู้สึกไงกับการที่เพื่อนในบ้านแบบ บอกน้องปั๊มว่าตัวจะแตกอยู่แล้ว แต่น้องปั๊มก็ยังกิน ไม่บรรยะบรรยังขนาดนี้ รู้สึกยังไงครับกับการกินของตัวเอง
ก็รู้สึกดีค่ะกินแล้วก็มีความสุขดีค่ะแล้วก็รู้สึกรู้รู้สึกดีที่เห็นเพื่อนๆแบบเป็นห่วงเป็นใยค่ะคอยดูแลโอ้อันกินมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้ว แล้วสำนึกอะไรบ้างไหมครับ
<laughs> ก็ พอพอจะคิดได้ในบางช่วงค่ะแต่ว่าบางช่วงก็รู้สึกว่าตัวเองผอมค่ะก็เลยกินค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้ ครับผม ตอนนี้ก็ ลดลงมาบ้างแล้วใช่ไหมครับครับผมใช่ครับต่อไปเป็นเรื่องการเรอครับน้องปั๊มนี่จะ
อ๋อหุ่นดีอะ ค่ะ
มีคนบอกว่าน้องปั๊มเรอเหม็นมากครับ
เหม็นเหรอคะ
เคย คือแบบพี่ดูจากทางทีวีทางบ้านเนี่ยคือแบบเวลาน้องปั๊มเรอเพื่อนจะกระโดดออกหมดเลย
โอ้โห
คือกลิ่นกลิ่นมันเป็นยังไงพี่อยากฟังสัก สักเอื้อกหนึ่ง
ไม่จริงค่ะเพื่อนไม่เคยกระโดดออกเลยค่ะแล้วก็มันไม่มีกลิ่นด้วยค่ะอันนี้ confirm ค่ะไม่มีกลิ่นค่ะมันมีแต่เสียงอย่างเดียวค่ะเป็นการ
อ๋อ อ๋อ
warm เสียงอย่างหนึ่งค่ะ
ต่อมามาถึงคำถามสุดท้ายครับ คือ จะเห็นว่าเด็ก เอ เอฟ รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่เด็กมากคือแบบบางทีจะดูแบบไม่ถูกกาลเทศะอะไรเงี้ยน้องปั๊มรู้สึกว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นไหมแล้วก็รู้สึกไงกับการที่คนมองอย่างนั้นครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนกันค่ะ ก็ ถามว่ารู้สึกยังไงที่คนมองอย่างนั้นล่ะคะก็ คือ หนูก็รู้ตัวนะว่าแบบบางครั้งก็แบบว่าหนูอาจจะพูดอะไรที่แบบ ไม่ไม่ค่อยแบบจะดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแล้วก็
ครับ
ถามว่า ถ้าคนมองอย่างนั้นจะเป็นยังไงก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะก็แบบคือ คือคนเรามันก็มีหลายๆด้านให้มองใช่ไหมคะก็ค่ะก็แล้วแต่ค่ะก็บางคนก็ชอบแบบนึงบางคนก็ชอบอย่างนึงคือคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันค่ะ
ครับผม ครับ ใช่ครับ ก็ พี่ว่าคนทางบ้านยังไงก็ต้องชอบน้องปั๊มอยู่แล้วเพราะน้องปั๊มเป็นเป็นคนน่ารักสดใสแล้วก็ร้องเพลงเก่งมากมีคุณภาพมากๆนะครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
น่าเสียดายครับเวลาของเราได้หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการคุยกับปอหล่อที่สุดครับผม
ค่ะ
<laughs> โอ้ย จบสักที
ชอบตรงความฝันของเด็กตัวหนึ่งเด็กผู้หญิงตัวหนึ่ง
เอาเด็กตัวหนึ่ง